มาเรื่องที่เรานัดหมายคุยกันกับพี่เอนะครับ เรื่องของกัมพูชาที่นายกไปกัมพูชา เห็นว่ามีทำสะพานให้กับกัมพูชาเขาด้วย มันมันเรื่องอะไรจำเป็นขนาดไหนที่เราต้องไปทำสะพานให้กับกัมพูชาเขาอะฮะ
คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ทั้งดีและกระท่อนกระแท่นนะ ถ้ากระท่อนกระแท่นก็ตอนที่เรายิงกันเรื่องปราสาทพระวิหาร แล้วก็ท้ายสุดไปศาลโลกซึ่งผมเป็น ที่ปรึกษาแล้วก็เป็นรองประธานกรรมาธิการการต่างประเทศด้วยตอนนั้นเนี่ยก็ต้องตามไปถึงกรุงเฮกที่ศาลโลกแล้วในที่สุดเราก็แพ้คดีที่ศาลโลก วันนี้ก็ มีกรณีระหองระแหงที่ปราสาทตาเมืองธมละ นายกรัฐมนตรีซึ่งมีความใกล้ชิดในครอบครัว ชินวัตรกับครอบครัวของสมเด็จฮุนเซนเนี่ย จะทำอะไรก็ตามเนี่ยคนระแวงเนาะ การไปสร้างสะพานเนี่ยความจริง
ใช่
ก็สามารถ ช่วยกัมพูชาเขาสร้างได้ แต่ว่าคนละครึ่งก็ดีนะ ไอ้ไอ้เราก็ไม่ได้ประเทศร่ำรวยถึงขนาดไปสร้างสะพานให้เขาฟรีๆอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าปัจจัยอะไรถึง ถูกอกถูกใจไปสร้างสะพานให้เขา นะแต่ว่าไอ้ที่คนสงสัยมากกว่าสะพานเนี่ย
คืออะไรฮะ
ก็คือผลคือผลประโยชน์ แบ่งปันกันในทะเล คุณนุรู้ไหมว่าในอ่าวไทยเนี่ยที่เราไปทำพูดเกาะกูดเนี่ยนะ ในอ่าวไทยเนี่ยมีน้ำมันและแก๊ส มูลค่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านล้าน สิบล้านล้านนะ บาทอย่างต่ำนะหรืออาจจะคูณได้
ครับ อือฮึ
สามสี่ เท่า อ่าวไทย ไม่ใช่อ่าวไทยกัมพูชานะอ่าวไทยเป็นของไทย พื้นที่ในทะเลเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นของไทย กัมพูชาเนี่ย มีพื้นที่ที่ถูก แบ่งออกไปหลังจากที่ ฝรั่งเศสมายึดครองแล้วก็ ยึดพระตะบองเสียมราชศรีโสพลมาแลกกับจันทบุรีตราดตาม
ครับ
สนธิสัญญาไทยฝรั่งเศส ในสมัยปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ยเขาก็เหลืออ่าวอยู่นิดเดียวนะที่ออกจากชายทะเลมา แล้วก็โดนเวียดนามเนี่ยฮุบไปอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าเกาะฟูกกเพราะเขาเหลือพื้นที่ด้านหน้าของทะเลไม่เยอะ ถ้าไม่เยอะเนี่ยถ้าเทียบแบ่งพื้นที่ในทะเลอ่าวไทยเนี่ยเขาก็มีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไม
อืม
เขาถึงอยากได้เกาะกูดหรือพื้นที่รอบเกาะกูดที่นายกทักษิณไปเซ็นให้คุณสุรเกียรติไปเซ็นสมัยก่อนเรียกว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ก็เพราะว่ามาพบตอนหลังว่าอ่าวไทยเนี่ย ถ้าแบ่งคนละครึ่งเนี่ยมันก็ได้คนละห้าล้านล้าน
อืม
บาท ห้าล้านล้านนะไม่ใช่ไม่ใช่ล้านอย่างเดียวเยอะมากหรือคูณได้สามเท่ามันมีแก๊สธรรมชาติและน้ำมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝั่งไทย ก็ให้สัมปทานกับบริษัท ไปแล้วนะมีแปลงสัมปทานเอกสารมีเลยเป็นเชฟรอนมิตซุยอะไรก็ว่าไปเนี่ยกัมพูชา ซึ่งเขาไม่มีบ่อน้ำมันเองแต่เขามีพื้นที่อยู่นิดเดียวเนี่ย เขาก็ให้สัมปทานเชฟรอนไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความสัมพันธ์ตรงนี้เขา จึงจะมาแบ่งผลประโยชน์ในอ่าวไทยไง
ฟังจากพี่เอพูดแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาเนี่ยหรือเขมรเนี่ยมีสิทธิ์ในบริเวณอ่าวไทยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองพูดง่ายๆจำจำตัวเลขง่ายๆก็คือคาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นก็มี สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ทีนี้เนี่ยทางคุณทักษิณก็ไปตกลงเขาคือคนละครึ่ง ห้าสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคือพูดตรงๆสามัญสำนึกของคนไทยอะฮะพี่เอ๋ อ่าวไทยก็ต้องเป็นของคนไทยสิครับถ้าอ่าวไทยเนี่ยมันเป็นของเขมรเขมรมันจะยอมหรือให้ใช้ชื่อว่าอ่าวไทยมันคงจะยอมให้ใช้ชื่อแค่อ่าวไทยเขมรนะฮะคือแค่นี้ตรรกะง่ายๆแค่นี้มันก็มองออกอยู่แล้ว
ใช่ ไม่งั้นมันต้องชื่ออ่าวเขมรนั่นแหละ
ถูกยังไงฮะต่อเราพี่ต่อเลยครับ
ก็ก็คือว่าทีนี้ไงก็ก็ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่เนี่ยแหละคือปัญหาซึ่งต้องยกเลิก เพราะเขมรจะเคลมว่าอ่าวไทยเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นของเขมร เพื่อจะเอา บ่อน้ำมันเนี่ยไปขายกับเชฟรอน แล้วผมก็ไม่รู้ว่า มันมีดีลลับอะไรกัน ที่กลุ่มนี้ กลุ่มครอบครัวนักการเมืองไทยเนี่ยมีเอาลูกไปแต่งงานด้วยนะลูกของน้องสาวเนี่ยไปแต่งงานกับเขมร ต่างๆเนี่ยนะเชื่อมสัมพันธ์กันดีส่ง ฮุนมาเน็ตเนี่ยไปเรียนเวสต์พอยต์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขมรซึ่งความจริงเขามีสงครามกันมาตลอดเนี่ยนะเป็นเขมรสามฝ่ายสมัยผมเป็นนักข่าวเลยนะซอนซานฮุนเซนเฮงสำรินพรพจน์เนี่ยนะเขาเพิ่งสร้างประเทศมาไม่นานเองนะครับแต่ว่าฮุนเซนเนี่ยไปเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งอายุน้อยยี่สิบเจ็ดปีตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้กองไปเอากองทหารเวียดนามมาบุกประเทศตัวเองเพื่อไล่พรพจน์แล้วก็สถาปนาตัวเองตอนนี้เป็นสมเด็จ
ครับ
อัครเดโชชัยฮุนเซนเนี่ยนะแล้วก็สร้างระบอบตัวเองอ่ะผมไม่รู้ว่าใครอยากเลียนแบบบ้างหรือเปล่าเนาะเออแล้วก็เอาผลประโยชน์เนี่ยแบ่งคนละครึ่ง โดยอาจจะไปถือหุ้นในฝั่งนู้นด้วยไงนอมินีไง ผมบอกให้เลยนะว่ามีค่าในหน้าที่ผม
โอ้
ได้ยินมานะครับที่บริษัทฝรั่งจ่ายให้กับบริษัทที่ตั้งขึ้น ในเกาะเคมานเนี่ยของกลุ่มธุรกิจ ของบางตระกูลสองแห่งรวมกันนะ ห้าพัน ล้าน ยู เอส
เดี๋ยวก่อนนะพี่พี่เอเอาเอาเอาช้าๆก่อนคนคนคนฟังไม่ทันก็คือมันมีตระกูลอะไรก็ไม่รู้ว่าสองตระกูลมาก่อตั้งบริษัทหนึ่งขึ้นมา
ใช่
แล้วบริษัทน้ำมันของฝรั่งก็แบ่งให้ห้าพันล้าน
ใช่ เป็นค่าในหน้าในการจัดการให้สำเร็จ ห้าพัน ล้านยู
โอ้
เอส
ห้าพัน ล้าน ยู เอส คูณด้วย สามสิบ
แสนแสนห้าหมื่นล้าน
หนึ่งแสนห้าหมื่นล้าน เป็นให้กับบริษัทของสองตระกูลอะไรก็ไม่รู้ว่ามาเพื่อจัดการให้ให้บริษัทฝรั่งเนี่ยบริษัทน้ำมันฝรั่งเนี่ยสามารถมาขุดสัมปทานที่บริเวณอ่าวไทย
ไปได้ทั้งหมด
โอ้โห อย่างนี้มันมันมันเชี่ยเลยเนอะแล้ว นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยไม่เลิกสักทีคือผมสงสัยคือประชาชนสงสัยต้องถามพี่เอเลยนะคะประชาชนสงสัยว่า มันจะคาไว้ทำไมเราได้ประโยชน์อะไรจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทั้งที่เขมรเนี่ยมันก็ลากแผนที่มั่วซั่วมามาที่ประเทศมาที่เกาะกูดนะคะ
ก็ นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่พวกเราเสนอตั้งนานแล้วให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เพราะอันเนี้ยไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทยเลยมันเสี่ยงที่จะเสียดินแดน เขมรต้องการผ่าครึ่งเกาะกูดไปเลยนะ ถ้านับจากหลักเจ็ดสิบสามที่ยิงระหว่างชายแดนเกาะโกงกับจังหวัดตราดเนี่ย มันเล็งตรงมาที่เกาะกูดแล้วแบ่งครึ่งไปเลยแบ่งครึ่งแล้วก็ยิงขึ้นมากลางอ่าวไทยแล้วก็เคลมว่าเนี่ยคือพื้นที่ทับซ้อน ต้องแบ่งให้เขมรครึ่งหนึ่ง ผมก็บอกว่าไอ้น้ำมันกับแก๊สทั้งหมดเนี่ย ถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นของไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขมรคุณก็เกาะคุณก็เจาะไปแถวเกาะกงสิคุณจะมายุ่งอะไรกับในกลางอ่าวไทยล่ะ ไอ้นี้ถ้ามันเจาะแค่นั้นนะมันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมเพราะน้ำมันเนี่ยมันจะลงไปอยู่เป็นเบ้าข้างล่างลึกๆ ความลึกประมาณแปดสิบเมตรเนี่ย มันก็จะต้องอยู่ข้างใต้กระเปาะเพราะมันก็ต้องลากเข้ามาตรงกลางอ่าวไทยเพื่อมาขุด เนี่ยแหละคือสาเหตุที่ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เราเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกผมตอนสมัยเป็นสวเนี่ยเสนอแล้วว่าให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ แล้วเจรจาเรื่องเขตแดนกันก่อน ตามหลักสากลเลยยึดตามสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสหนึ่งเก้าศูนย์คศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดหรือพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนานมามากมากแล้วเป็นร้อยปีแล้ว แล้วก็แบ่งกันไปตามนั้นแหละ เพราะถ้ายึดหลักเขตจริงๆเนี่ยประเทศไทยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ต้องมาเถียงกันว่าเฮ้ยคนละครึ่งกับเขมร ของคุณก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ของคุณไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราก็แค่นั้นแหละ
พี่เอ๋ทีนี้มันมีคำถาม ที่พวกชาวเน็ตทั้งหลายมันพูดบอกว่าอ้าว คุณประยุทธ์จันทร์โอชาลุงตู่เนี่ยของพวกคุณคุณทั้งหลายแหละอยู่มาเก้าปีทำไมไม่เลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ล่ะ
มีเรื่องสองรอบ ในสมัย หลังจาก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ยรัฐมนตรีกสิทธิ์พิรมเนี่ยเคยเสนอเลิกนะ แล้วก็ เอาเข้าครม.มีมติเลิกไปแล้ว จากนั้นเนี่ย สภายุบพอดีตอนนั้นมีการชุมนุมเผาบ้านเผาเมืองกันปีห้าสามรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็เลยยกยกเลิกไม่ได้เพราะว่าต้องเอาเข้าสภาด้วยก็ ยกเลิกยุติไปคาอยู่แค่นั้น
คือ คือไม่มีสภาแล้ว
พอสมัย พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาอ่าพอสมัยพลเอกประยุทธ์มาปีห้าแปดจนถึงหกสองเนี่ยก็มีการเสนออีกแต่ว่าก็มีข้อเสนอของ
ทำไม่ได้ อืม
เอ่อ นักเจรจาบอกว่างั้นลองเจรจากันก่อนดูซิว่าอะไรจะไปได้ไหมถ้าไปได้ก็เจรจาไปไม่ได้ก็ยกเลิกซึ่งความเห็น ผมก็บอกแล้วว่าควรยกเลิกก่อนแล้วไปเจรจาแต่เอาละไม่เป็นไรก็มีฝ่ายที่เขา คิดว่าควรจะเอาพลังงานขึ้นมาใช้เนี่ยลองเจรจา ก็เสนอให้ลุงป้อมไปเจรจา ไปถึงที่กัมพูชากัมพูชาบอกว่า ไม่เจรจาเรื่องหลักเขตขอเจรจาเรื่องแบ่งคนละครึ่งก่อน ลุงป้อมก็เลยกลับมา สุดท้ายคือไม่ได้ผลอะไรแต่หลังจากนั้นก็เปลี่ยนรัฐบาลไปนะครับมาถึงรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ปล่อยเรื่องนี้มา เขาจะมีสองหลักคือหนึ่งหลักไหนเจรจาได้ก็เจรจาไปหลักไหนเจรจาไม่ได้ก็กลบเรื่องไว้ก่อน ผมก็ยืนยันว่า มาถึงวันนี้ ถ้า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันอยู่ไปผมเสนอให้ยกเลิกถ้าคุณไม่ยกเลิกก็อย่าไปเจรจามัน ถ้าเจรจาต้องเจรจาหลักเขตก่อน ก็ปรากฏว่ารัฐบาลใหม่ คือรัฐบาลคุณเศรษฐา มาถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็หยิบขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไง คือไม่ได้ยกเลิกก็ไม่เป็นไรละอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นไรแต่พอไม่ยกเลิกแล้วหยิบขึ้นมาเจรจา ก็ กลับเข้าทางเขมรอีก เขมรก็บอกก็เจรจาเรื่องน้ำมันก่อนสิ อันเนี้ยคือสิ่งที่ ผมเลยออกมาทวงว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องกลับมาพูดเรื่องเขตแดนกันก่อนเหมือนเดิมหรือไม่ก็ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไปเลยครับ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
มีคนบอกว่า ถ้าเจรจาเรื่องน้ำมันเนี่ย สุดท้ายแล้วจะแบ่งกันยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะไปมีโอกาสที่จะไปเสียดินแดนในอนาคต เพราะว่าเขาก็จะอ้างว่า อ้าว ก็น้ำมันยังแบ่งกัน แสดงว่าที่แบ่งกันเพราะว่าเขตที่ดินมันซับซ้อนอยู่ไงถึงแบ่งกันได้ อันนี้จริงไหมคะ
จริง เขาเรียกว่ากฎหมายปิดปาก วันหนึ่งเนี่ยสมมติคนรุ่นเราหมดไปละผ่านไปห้าสิบปี เราเกิดตายไปหมดแล้วล่ะมันอยู่ไม่ถึงละสมมติอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะมากกว่านี้ไปถึงลูกหลานเขมรก็จะบอกว่าเอ้าก็น้ำมันแบ่งกันคนละครึ่งในอ่าวไทยไง เพราะดินแดนก็ต้องแบ่งคนละครึ่งเพราะคุณยอมให้ ผมเนี่ยเข้าไปพูดง่ายๆครอบครองปรปักษ์กลางอ่าวไทยแล้วเกาะกูดก็ยอมแบ่งครึ่งไปแล้วเพราะเสียดินแดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแบบเดียวกันเลยกับกรณีเขาพระวิหาร เขาพระวิหารเนี่ยที่ผมเล่าเรื่องศาลโลกเนี่ยเราแพ้คดีสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยสองพันห้าร้อยห้าและครั้งที่สองก็เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ศาลโลกวันที่พิพากษาบอกว่าไทยไม่ได้ประท้วง ไทยยอมให้เขมรให้ฝรั่งเศสชักธงฝรั่งเศสขึ้นบนเขาพระวิหาร โดยไม่ทักท้วง
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอฟังแล้วตกใจก็คือที่เราแพ้เขาพระวิหารคือตอนนั้นเราไม่ทักท้วงที่ฝรั่งเศสมายกธงชาติฝรั่งเศสขึ้นไปที่เขาพระวิหาร
วันนั้นน่ะมันไม่ได้มีกล้องวิดีโออะไรแต่มันเขมรเนี่ยกัมพูชาได้เอาภาพนิ่งภาพหนึ่ง ที่ ชักธงฝรั่งเศสขึ้นแล้วมีคนไทยเป็นผู้ใหญ่ยืนอยู่ที่นั่นแล้วบอกศาลว่านี่ไงเป็นของฝรั่งเศส เพราะธงชาติฝรั่งเศสอยู่บนธง ผมเอ่ยชื่อได้ไม่ได้เสียหายหรอกกรมพระยาดำรงท่านอยู่ที่นั่นด้วย ก็ศาลก็บอกอ้าวนี่ไง ประเทศไทยก็ยอมรับ อันนี้คือสองห้าศูนย์ห้านะพอครั้งที่สองเนี่ยที่กรุงเฮกเอาที่เราแพ้เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยเอาไปอีกรอบนึงเนี่ยเขมรก็เอาภาพนั้นมาอีก และอันที่สองเลยนะเอาภาพทหารไทย กั้นรั้วรอบเขาพระวิหารแล้วตั้งด่านเก็บเงินคนละครึ่งกับเขมร เอาไปบอกศาลว่านี่ไงตกลงแบ่งผลประโยชน์เก็บเงินค่าขึ้นเขาพระวิหารด้วยกันทหารไทยไม่ได้ทักท้วงอะไร เขมรก็ตัดถนนขึ้นมาด้วย ทหารไทยก็ไม่ทักท้วงไงเพราะศาลโลกจึงตัดสินให้เราแพ้คดีครับ วันนี้ก็กำลังทำแบบนี้กับเกาะกูด กำลังจะทำแบบนี้กับปราสาทตาเมืองธมที่รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย ไปสั่งให้ถอนทหารจากปราสาทตาเมืองธมซึ่งเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
คือตอนนี้ เริ่มต่อจิ๊กซอว์ได้คือนั่นก็เป็นสาเหตุที่อีพวกทหารเขมรทั้งหลายแหล่เนี่ยพยายามขึ้นไปที่ปราสาทตาเมืองธมแล้วก็ชักธงแล้วก็ถ่ายรูปหรือไม่ก็ร้องเพลงเขมรเพื่อจะเอาหลักฐานนั้นไปฟ้องศาลโลกแล้วก็ยึดเรากลับมาอีก
ใช่เลยบันไดสี่ขั้นเป๊ะเลย ถ้ารับดูให้ดีนะจะเหมือนกับเขาพระวิหารเลยหนึ่งมีฝ่ายค้านในสภาลุกขึ้นพูดทวงเกาะกง ทวงปราสาทตาเมืองธม สองให้คนแรงงานใน กัมพูชาในเกาหลีใต้ในญี่ปุ่นออกมาประท้วงแล้วถ่ายรูปลงสื่อ สามให้แม่บ้านและทหารขึ้นมาบนปราสาทตาเมืองธมซึ่งเราอนุญาตให้ขึ้นทุกวันอยู่แล้ว แปดโมงเช้าถึงบ่ายสาม
ครับ
ขึ้นมาแล้วร้องเพลงปลุกใจแล้วจะพยายามชักธงชาติเพื่อจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปศาลโลก แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือต้องให้เกิดการปะทะกันพอปะทะกันปั๊บก็เอายื่นเรื่องไปศาลโลกแล้วเราก็จะแพ้อีก ถ้า ทหารไทยยอมถอนทหาร ออกจาก ปราสาทตาเมืองธมซึ่ง เป็นเขตไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะใช้หลักสันปันน้ำและตาม สนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด และกรมศิลปากรประกาศ เป็นเขต อนุรักษ์ซึ่งเข้าไปบูรณะตั้งแต่ สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย มาตลอด ถ้าเรายอมแบบนั้นเนี่ยเราจะโดนกฎหมายปิดปากแบบเดียวกันอีกว่าเอ้าทหารไทยยอมถอนทหารออกจากปราสาทตาเมืองธมไง พอไปถึงศาลโลกศาลโลกบอกเอ้าคุณยอมถอนนะ เพราะปราสาทตาเมืองธมก็มาอยู่ในคดีศาลโลก ซึ่งอาจจะพิพากษาให้กลับไปเป็นของเขมรเลยตายเลยทีนี้แพ้อีกแล้ว
อ๋อ มันอยู่กับเราอยู่ดีทหารก็คุมอยู่ที่ปราสาทตาเบืองธม อยู่ๆก็รัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าถอนกำลังไป เอ้าตรงนั้นก็ว่างเปล่าไป ก็จะเป็นหลักฐานที่เราจะแพ้ในศาลโลก ตอนนี้พอฟังพี่เอกพูดปุ๊บเนี่ย เริ่มไม่ไว้ใจหวาดระแวงรัฐมนตรีกลาโหมคนนี้ขึ้นมาทันทีเลยว่าได้รับไปสั่งจากใครหรือเปล่าให้ถอดฐานออกไป
ก็ต้องถามนายเขาสิครับ <laughs> แต่ผมยืนยันให้คุณนุและท่านผู้ชมสบายใจได้ผมเช็คไปล่าสุด วันนี้เอง เช็คกับ พลเอกอดีต ผู้บัญชาการรบคนหนึ่งแล้วกัน ท่านยืนยันว่าทหารไทยไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวและเสริมกำลังขึ้นไปที่ปราสาทตาเมืองธมด้วย แล้วมีสิบเอกคนหนึ่ง ไม่รู้พูดถึงใครนะอาจจะเคยชินคุ้นกับคุณทักษิณที่บอก ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อเขาก็พูดเหมือนกันว่าคุณคุณกลาโหมเนี่ยไม่ใช่พ่อเขาสั่งเขาไม่ได้
<laughs> วันนี้จบตรงนี้เลยดีกว่านะคะ ว่าภูมิธรรมไม่ใช่พ่อนะฮะสั่งทหารไม่ได้ วันนี้ขอขอบคุณพี่เอกครับ จริงๆยังมีเรื่องคุยกับพี่เอกเยอะแยะมากมายรวมไปถึงเรื่องชายแดนใต้ที่มีปัญหา ตั้งแต่ เอ่อรัฐมนตรีกลาโหมคนนี้เข้ามา ต้องบอกว่าเรามีสงครามกับเพื่อนบ้านรอบไปหมดเลย เราจัดการอะไรไม่ได้ประเทศไทยที่ถือว่าแต่ก่อนแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนในเพื่อนบ้านเกรงใจตอนนี้เพื่อนบ้านมาตบหัวเราเล่นทุกวันนะฮะเดี๋ยวต้องคุยกับพี่เอกใน ถัดไปในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่เอก
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อยากตบรางวัลทหารตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ที่กล้าพูดเรื่องนี้สะใจคนไทยเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขมรเนี่ยเหลี่ยมเขาเยอะ เป็นประเทศที่เหลี่ยมเยอะ แล้วก็มีปัญหากับเราตั้งแต่ในสมัยสยาม ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว จนบัดนี้เขมรก็ยังมีเหลี่ยมเยอะกับเรา สิ่งที่เขมรจะชนะเราได้ไม่มีอยู่ทางเดียวฮะ คือคนไทยบางส่วนปันใจให้เขมร ไม่รักชาติไทย แต่รักชาติเขมรมากกว่า เพราะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว หวังว่าจะไม่มีคนเลวแบบนั้นอยู่ในยุคสมัยนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ กับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ บ้านมือสอง ใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูก ฟังทางนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโด ห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวาง ทะลุไปยังห้องแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับ บ้านหลังใหญ่ สิบเจ็ด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ ราคา สองล้านแปด ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทรา และที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโด คือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา สองล้านแปด ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ